ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำความสะอาดน้องหมากันโดยการคือใช้น้ำเพราะสุนัขพิการเราจะต้องมีการล้างน้ำแล้วก็ขัดแปรงหลังจากขัดเสร็จแล้วก็จะมีการเช็ดตัวสุนัขให้แห้งนะครับผมครับเชิญเลยครับผม
กรงนี้นี่เนื้อล้วนๆเลย
เป็นก้อนๆเลย เราก็อย่าโดนตัวกอล์ฟด้วยนะ
ครับครับครับไม่ต้องเลียครับเอาพี่ฉีดฉีดโอ้โห
นี่ครับแห้งยัง
หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำน้องหมาต่อกันนะครับผมก็ลองจะให้ให้เขาตกมาจับไว้เออ
มันหนาวมันหนาว
ตอนนี้ก็จะเป็นน้องหมาพิการมีการโดนรถชนมาครับตอนนี้มันจะขี้เล่นมาก
สงสาร
พี่แม่เทพ
เร็วจริง รอแล้วนะ
บ๊ายบาย
เพื่อนพี่ไม่รับสายอะ <laughs> ถ้าจะยังไม่ตื่น
เพื่อนเพียงปิดเครื่องหมดเลย ไอ้พวกนี้
เออ
ติดยาเพียง
ไม่ติด
ติดสักคนนี้
ไม่ได้สักคนเลยอะไรเนี่ย แล้วเขายังหลับอยู่ ตายตาย โทรหาคุณพ่อดีกว่าเนอะ
คู่แรกนะครับคู่แรกนะครับก๊อฟกับแมทธิวนะครับได้รับภารกิจนั่นก็คือ ให้ดูแล
สุนัข
กรงสุนัข
ใช่ครับ
นะฮะให้ล้างอาบน้ำนะครับ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
คือรู้สึกเหม็น คือแน่ๆเลยนะครับอันนี้อันนี้พูดกันตรงๆเลยว่ากลิ่นแรงมาก
ถามจริงๆเหอะแมทธิวรังเกียจไหมฮะ
ไม่รังเกียจนะครับสงสารมากกว่า
คือเรามาเห็นแค่นี้ แค่วันเดียวนะครับแต่คนที่อยู่กับเขาเนี่ยต้องใจรักมากๆแล้วผมก็อยากจะรู้สึกว่าคนที่ทำร้ายใจร้ายมาก
ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคู่ต่อไปดีกว่านะครับว่าเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
สำหรับฮีโร่และแม็กก็รับภารกิจเกี่ยวกับการทำแผลน้องหมานะครับผมก็จะมีการทำแผลน้องหมาเนื่องจากว่าน้องหมาเขาถูกรถชนมาก็จะมีบาดแผลที่ติดตามลำตัวมาก่อนอื่นก็ต้องมีการล้างแผลโดยการใช้แอลกอฮอล์ ก็สำลีแล้วก็น้ำเกลือล้างให้สะอาดนะครับผม สุนัขตัวนี้เนี่ย ถูกรถชนที่มาจากด้านนอกนะครับผม มีแขกท่านหนึ่งเขาไปพบเห็นแล้วก็ก็เลยเก็บน้องหมาตัวนี้ไปให้คุณหมอดู ไม่ใช่ครับเป็นน้ำเกลือบริสุทธิ์ครับผมที่ต้องสะอาด
โอ้โห
ก็ไม่เจ็บครับผม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ได้เลยครับ
เจ็บเปล่า เออ ครับขอโทษครับตกใจ
ตกใจตกใจ สุนัขตัวนี้คือถูกส่งมาคือเนื่องจากว่าโดนรถชนมาก็มีปัญหาเรื่องมีแผลระหว่างตรงช่วงเพศพอดีก็เลยหมอเลยทำการตัดแต่งเพศไปเลยครับผม
เป็นแผลเพราะว่าเขา
เอาตัวตาบอดมา เอามาใช่ไหม
เสร็จแล้ว เอาเอาเอา
ข้าอยากจะถามว่าสนใจเอาหมาไปเลี้ยงไหม
มันจะมีมันมีสองแบบมันมีรับลูกหมาไปเลี้ยง
แต่ละตัวอะไรเงี้ย
แล้วก็คืออีกแบบหนึ่งก็คือไม่ต้องเอาลูกหมาไปเลี้ยงแต่เป็นเลี้ยงสุนัขพิการก็จะเป็นสามร้อยบาทต่อเดือน
โอเคโอเคถ้าพ่อแม่สนใจแล้วโทรมาฟิล์มกันโอเคมันไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่คือทุกคนมีแต่บอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวโทรมาโทรมา
คุยกับทางแม็กก่อนนะฮะกับฮีโร่เมื่อกี้นี้ได้รับภารกิจคือ
ทำแผล
ทำแผล
ทำแผลนะให้กับสุนัขนะครับแล้วเคยทำกันมาก่อนไหม
ก็สำหรับฮีโร่ก็ ทำแผลตัวเอง
เคยทำแผลตัวเอง
แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทำแผลหมามันน่าสงสารมากกว่า
มีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับสำหรับคนที่ทำร้ายสุนัขเหล่านี้
ก็อยากให้คนที่ขับรถนะครับแล้วก็ผู้ที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยอยากให้ใส่ใจกับมันให้ความอบอุ่นกับมัน เห็นสุนัขข้างทางอย่างเงี้ยอย่าไปทำร้ายมันขับรถก็ระมัดระวังนิดนึงมันก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราอะครับ
เอาละครับก็ผ่านไปอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปครับ
สำหรับภารกิจของอันเดสแล้วก็อักนะครับผมก็จะดำเนินการคือหุงต้มให้อาหารน้องหมานะครับผม
อร่อย
อร่อย หลังจากเราเอาไก่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาก่อไฟเพื่อจะต้มหุงน้องหมานะครับผม
ไฟติดแล้วแมวพัดมา
เดี๋ยวเราเริ่มไปหุงข้าวให้น้องหมาต่อครับผมได้ข้าวแล้วก็ไก่เสร็จแล้วเนี่ยก็เตรียมคลุกข้าวให้น้องหมาได้เลย มีตับไก่ด้วยลองชิมดูไหม
กินได้เลยครับ
กินได้ครับนี่เป็นไก่ของคนเลยครับผมกินดูไม่เป็นไรครับอ่าอร่อยไหมครับ กินได้กินได้
กิน
ได้ครับกินได้ครับกินได้
ช่วยหน่อยอิ่ม
อะไรครับกินได้ เออ
อร่อยจริงๆ
ครับรอเฮ้ยมานี่สะอาดครับสะอาดเราต้องทำให้สะอาด
เอาข้าวตามป่ะ มาแล้วมาแล้ว กินข้าวกินข้าว
ไม่ต้องเยอะมากครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่กินนะทำไมไม่กินนะ
ฮัลโหลพี่มิมอยากทราบว่าจะว่างมารับลูกสุนัขไปเลี้ยงหรือเปล่าสะดวกไหมก็คือเป็นลูกหมาตัวเล็กๆอะถ้าอยู่ช่วงไหนแล้วอยากหยุดบริจาคก็ได้เช่นกันครับ
มันเงินมันนิดเดียวเองอ่ะเอก็ช่วยๆกันหน่อยนะ
อยากทุ่มทุ่มให้เต็มที่หาคนมาทำยอดให้ได้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขบัญชีนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ